คุณมิดไนท์รักตัวเองไหมครับ
ก็ต้องรักสิครับ
แล้วชอบตัวเองไหมครับ
ชอบสิครับ
งั้นเราคงชอบคนเดียวกันแล้วล่ะครับ
หืม
ครับคุณมิดไนท์
สบายตัวขึ้นไหมครับ
โล่งขึ้นเยอะเลยครับ
อยากไปไหนไหมครับ แต่ว่า
หิวข้าวอะครับ
ได้ก็ 34อะ สามสี่ถอยหลัง
หิวข้าว
ท้องร้อง
ไม่ได้กินอะไรเลยเหรอครับ
ได้แต่
ไม่เลยครับ
สุดยอด
อิ่มแล้วก็ได้ครับ
อิ่มแล้วเหรอครับ
ก็ได้ครับอิ่มแล้วครับ
สองกล่องพอเหรอครับ
ต่อให้100กล่องตอนนี้ก็ไม่พอครับ
ทำไมอะครับ
ไม่ได้หิวในนี้อะครับ <chuckles>
เออ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
อยากทำอะไรก่อนไหมครับ เดี๋ยวมีนายอุ้มไว้ไหม
ไม่ครับ
เออไม่ได้หมายความว่าแบบไม่ได้หมายความอ๋อคุณจะ
คุยได้ครับ คุยได้ ไม่ได้มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ เอ่อกินก่อนก็ได้ฮะ
ไม่ครับคุยได้ครับ
ข้าวระวังจะติดคอ มองที่จอระวังจะติดใจนะคะ อร่อยไหม
อร่อยครับขำอะไรครับเนี่ย
ไม่ขำไปแล้วเนาะครับ
ผมยิ้มแล้ว
อืม
อืม
เอ้า
หิมะตกอีกแล้วเหรอครับ
ไม่รู้ครับทำไมวันนี้อากาศเปลี่ยนบ่อยจัง
หนาวอีกแล้วครับ
อ๋อ
แล้วว่าแต่คนไหนคือแขกครับ
อ๋อไปแล้วครับไม่นานแล้วครับ
อ้าว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ครับ
หนาวเหรอครับเออทำไงดีอะ
ไม่หนาวครับไม่ สบายครับ
เออเดี๋ยวมีนายเรียกมือขวาให้มากอดให้ไหมฮะ
ก่อนเลยเหรอครับ
งั้นเข้าบ้านไหมคะ
เข้าบ้านไม่เป็นไรดีกว่าครับ
งั้นอยู่ในรถไหมคะ
ไม่เอาครับ
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราหนาวเราลงน้ำมันจะอุ่นค่ะ
อึดอัดแย่
ลองไปแช่น้ำดูไหมคะ
<chuckles> ไม่เอาครับทำยังไงดีนะ <chuckles> หนาวจะตายอยู่แล้วครับ
เออ ก่อไฟไหมฮะ
ก็เดี๋ยวบ้านคุณไฟไหม้เอานะครับไม่เอาดีกว่าครับ
เออเสื้อมิดไนท์
อืม <chuckles> อืมๆๆไม่ครับไม่
อุ้มไหมครับเผื่อจะช่วยได้
อืมๆๆไม่เป็นไรครับ
คุณหายเจ็บขาแล้วยังอะ
หายแล้วครับ
อ้าว ไม่เจ็บแล้วเหรอคะ
ได้แล้วครับ
ใกล้
เอาเป็นว่าอย่างงี้น่าจะดีที่สุดครับ
ไม่หนาวแล้วเหรอครับ ฮะ
อ้อ
เอาแล้วฝนเอ้า
อ้าวอ้าวฝนตกไม่หนาวแล้วไม่หายหนาวแล้ว โอ้ยโล่งเยอะพายุเข้าอะครับเข้าบ้านก่อนไหม
เมื่อกี้ชวนเข้าไม่เข้าอะครับ
อ้าว <chuckles> ฝนมันตกอะครับเดี๋ยวเป็นหวัดเอา
อ๋อ เรากูล็อกบ้าน <laughs> ฝนตกเราล็อกบ้าน
น่ากลัวจัง
กลัวมากเลยเหรอครับ
โอ้โอ้เสียงฟ้าร้องครับโอ้ร้องอีกแล้ว
<gasps> คุณกลัวเสียงฟ้าร้องเหรอ
อืมอย่าร้องอย่า
เออเออ
อ๋อคุณไม่ได้ทำอะไรครับเนี่ย
ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> ก็คุณกลัวฟ้าร้องมิดไนท์ก็เลยเอาไว้ใกล้ๆไงคุณจะห้อยหัวอยู่แบบนั้นจริงๆเหรอ
ค่อยโล่งขึ้นมาหน่อยครับแหม เหมือนหยุดแล้ว
มันยังเหมือนจะร้องๆอยู่เลยนะครับ
ใช่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ
แล้ว
ครับ
จะไม่ปล่อยเหรอครับ
อ๋อโทษครับ <laughs> ถ้าเวลาฟ้าร้องมิดไนท์รู้แล้วว่ามิดไนท์จะต้องทำยังไงให้คุณหายกลัวดี
ยังไงเหรอครับ
เดี๋ยวไว้รอบหน้ากันนะครับ
ฝนตกอีกฝนตกฝนตกฝนจงตกเปล่าครับพูดลอยๆครับ
เมื่อกี้คุณ ยังกลัวอยู่เลยไม่ใช่หรอ
อ๋อแย่แย่แล้วอย่าอย่าได้โปรด ฝนจะตกอีกแล้ว
ยังไม่ตกเลยครับ
อ้าวจริงด้วย
<laughs>
ลืมไปเลยขอโทษนะครับ
วันนี้คุณคงเจอเรื่องเยอะๆมาสินะครับเลยเหนื่อยอะ
ไม่หรอกครับ
แล้วคุณปาทูเขาคือใครเหรอครับ
ก็คือพี่ในแก๊งนี่แหละครับไม่มีอะไรแล้วล่ะครับเคลียร์เรียบร้อยแล้ว
แล้วเขาบอกว่าเขาจะคุยกับมิดไนท์ไม่ใช่เหรอครับ
สบายใจได้เลย ไม่คุยแล้วครับ
มิดไนท์ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับเห็นเขาเหมือนจะแบบเครียดๆใส่คุณไนท์
วุ่นๆหน่อยครับวันนี้ขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษอีกแล้วเปลี่ยนจากคำขอโทษเป็นยิ้มเยอะๆให้มิดไนท์ดูก็พอครับ
นี่ยิ้มไม่พอเหรอครับเนี่ยเอาจนแก้มฉีกเลยไหมนี่อืม
<laughs> เป็นไรครับ
ขำอะไรอะ
<laughs>
ผมตลกเหรอ
ว้า
ไม่อะตลกตรงไหนอะ
ไม่นะไม่ได้ตลกค่ะ
คุณขำอะ
ไม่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 ใช่แบบนั้นครับ
หน้าผมมันตลกขนาดนั้นเลยหรือไง
ก็คุณทำให้วินไนท์มีความสุขไง
<chuckles> มีความสุขจริงงั้นยิ้มให้ดูหน่อยสิครับ
เอา
โอ้โอ้โอ้ฝนตกโอ้
ชิบหาย
โอ้ฟ้าร้องด้วยเอออย่าอย่า
อ๋อ
อืม
อ๋อไม่ต้องฟังเสียงฟ้านะครับฟังเสียงวินไนท์นะโอเค
อืม โอเคพยายามครับจะพยายาม
โอเคไหม เส้นผมมันพริ้วสวย เปลือกตาสะท้อนแสงไฟ มันทำให้ฉันคลั่งไคล้ หลงไหลในเธอ ทำได้แค่มองและยิ้ม แอบคิดบางอย่างในใจ จะเกิดอะไร หากจะชวนเธอไป ที่ซึ่งขอบฟ้า นั้นมีเพียงแสงรำไร แต่จะเร็วไปไหม หากจะกุมมือเธอไว้แนบกาย หยุดแล้วคุณชีชอ อ้าว
อ๋ออ๋อ <coughs> อ๋อขอโทษครับ <chuckles> ตะกี้เกิดอะไรขึ้นเหรอครับยังไม่ทันได้ฟังคุณเลย
อ๋อไม่มีอะไรครับ
<chuckles> เผลอหลับไปเสียได้ ไม่มีอะไรเหรอครับอะฮะ
ครับ หลับได้ก็ดีแล้วครับ
ครับ
<laughs>
คุณขำอะไรเนี่ยขำหน้าผมอีกแล้วเหรอเปิดประตูเลยผมจะออกผมจะออกไปคุณขำหน้าผมอีกแล้วมองหน้าผมทีไรคุณขำตลอดเลยอะทำไมอะ
มินไม่ได้หมายความว่าอ้าว
อืม โป้งแล้วจะได้ไม่ขำหน้าผมแล้ว
โป้ง นี่ตลอดชีวิตมินไนท์ยังไม่เคยมีใครโป้งมินไนท์เลยนะคะ
โป้งแล้ว
เอางั้นเลยเหรอ
อืม
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมินไนท์ทำจี้ถ้ามีคนโป้งเราต้องทำยังไงวะ
ฮัลโหลครับบอส ก็ง้อไง
เหรอ
ใช่แต่อยู่ที่ว่าคนนั้นสำคัญไหมถ้าเขาสำคัญก็ง้อแต่ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เราชอบก็โป้งกลับ
เออง้อไงอ่ะ
ก็ชูนิ้วก้อยขึ้นมาแล้วบอกดีกัน
อ้าวเหรอ
กันนะคะใช่
แล้วทำไมเราไม่เอานิ้วโป้งไปเกี่ยวนิ้วโป้งอ่ะ
เอานิ้วก้อยดีกว่าบอสไม่ต้องนิ้วโป้งหรอกถ้าถามว่านิ้วโป้งชี้ก็น่าจะตอบไม่ได้เพราะชี้ก็ไม่รู้เอานิ้วก้อย
เหรอ อ๋อ
ไม่ใช่นิ้วโป้งอ่าฮะ
โอเคแล้วมันต้องทำอะไรอีกไหมอ่ะ
ก็ทำอย่างนั้นจนกว่าเขาจะบอกแล้วพอทำไปเรื่อยๆแล้วถามเขาว่าหายโป้งหรือยังคะ
อ๋อโอเคโอเคแล้วเขาจะหายไหมอ่ะ
ก็ต้องดูที่เขาอะไม่ใช่ดูที่เราดิ
อ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้
ใช่ใช่
โอเคโอเคเอ่อ
โอเคโอเค
หึ
ทำอะไร
หึ หึ
อ๋ออืม
ไม่ไม่คุยหึเปิดประตูด้วย
อ๋อ ดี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 กันดีดีกันครับ
หึไม่
ดีกันครับ
หึเชอะชี้ชะ
ดีดีกันไหมครับไม่ดีเหรอดีกันนิดนึงก็ได้ครับ
นิดนึงก็ไม่ครับ
กันนิดเดียวก็ได้ฮะ ยัง
ยังไม่พอใจครับ
ยังไม่พอใจโอ้
นี่คือการง้อของคุณเหรอครับเนี่ย
เออมิดไนท์ไม่เคยมีใครโป้งแล้วก็ไม่เคยง้อ
ก็นี่ครับผมคนแรกไงโป้งแล้วด้วยแล้วก็จะไม่คุยแล้วด้วย
ไม่คุยแล้วเหรอ
แล้วก็อย่าลืมนะง้อด้วย
ดีดีดีกันฮะ
ยังไม่พอ
ยังไม่พอ
น้อยไป
ไม่ดีจริงๆหรอ
ไม่ครับไม่เลยยังไงดีนะ
ฮะ เอ่ม
ทำยังไงดีนะ
เอ่ม
skill การง้อคุณนี่ติดลบเลยนะครับเนี่ย
อ๋อ
เอออะไรครับน่ะ
เออดีดีดีกันได้ไหมครับ
<chuckles>
ชูมือขึ้นแล้วก็หมุนก็ได้
<chuckles> คุณโอเคอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
อ่ะชูมือขึ้นบอกไปมาก็ได้ครับ
<chuckles> โบกไปมาด้วย
ชูมือขึ้นบอกซ้ายขวาก็ได้ครับ
<chuckles> อะไรของคุณเนี่ย
ก็ไม่ได้หัวไม่เป็นอ่ะ
คุณเพี้ยนปะเนี่ย
ก็ไม่ได้หัวไม่เป็นอ่ะ
คนที่ไหนเขาง้อกันแบบนี้อะมีที่ไหนชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนจะหายดีไหมเนี่ย
ก็ชอบแบบนี้ไม่ใช่เหรอครับ ก็มีในงอไม่เป็นอ่ะงอไม่เป็นงอไม่เป็นงอไม่เป็น งอไม่เป็นอ่ะมันต้องงอยังไง
หายก็ได้ครับ ใจอ่อนซะแล้วสิเรา
เย่ หายแล้วเหรอครับ
หายก็ได้ครับ
น่ารักที่สุดในโลกเลย
ทำขนาดนี้แล้วนี่
แล้วมีในงอไม่เป็นอ่ะ
เอออย่ามาเล่นเวหนูกับผม
ไม่เล่นก็ได้
ผมเขิน เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจไหม
เอ้าแล้วหนูไม่ดีตรงไหนอ่ะ
อืมเฮ้ย บอกว่าอย่าไงฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
<laughs> แล้วเป็นหนูมันผิดตรงไหนอ่ะ
อื ม เปิดประตูเดี๋ยวนี้เปิดประตู Open the door
คุณนี่ยังไงนะ
อืมครับ
เดี๋ยวก็สั่งให้ไปเดี๋ยวก็สั่งให้มาเดี๋ยวก็สั่งให้เปิดประตูเดี๋ยวก็สั่งให้เข้าบ้านคุณเป็นคนยังไงกันแน่เนี่ย
ไม่รู้ละ
เอ้า
ตั้งแต่เจอคุณผมนี่สบายใจขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ย
จริงเหรอคะ
ครับก็เมื่อก่อนผมเคยคิดว่าผมเป็นคนที่บื้อที่สุดในเมืองแต่พอเจอคุณแล้วผมสบายใจขึ้นเยอะเลยครับ
เอ๊ะ
ค่อยโล่งใจขึ้นมาหน่อยมีคนบื้อกว่าเราด้วยคุณควรจะดีใจนะครับ
อย่างน้อยก็ยังมีคนคิดเหมือนมิดไนท์ครับ
หือ
อย่างน้อยมิดไนท์ก็ดีใจครับที่มีคนคิดเหมือนกัน
อ๋อคุณ Midnight รักตัวเองไหมครับ
ก็ต้องรักสิครับ
แล้วชอบตัวเองไหมครับ
ชอบสิครับ
งั้นเราคงชอบคนเดียวกันแล้วล่ะครับ
หืม
ไม่รู้แล้วเปิดประตูหน่อยเปิดแล้วเปิด
เอา
เร็วเปิดสิ
เอาคุณเป็นอะไรอะ
ก็ไม่รู้ก็เปิดประตูก่อนเปิดสิ
คุณคิดว่าคุณเข้ามาแล้วคุณจะได้ออกไปง่ายๆเหรอคะ
เปิด
<chuckles>
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
หืมไม่ได้เปล่านะ
คุณจะพูดว่าคุณจะขังผมไว้อยู่ที่นี่เหรอครับ <chuckles> คุณคิดว่าผมจะกลัวเหรอ
อืม
ใช่กลัวเปิดประตูให้หน่อยเร็วเร็วจะกลับบ้าน
เอ้า
อืมไม่อยากอยู่นี่แล้ว
เอ้า ไม่อยากอยู่จริงๆเหรอ
ให้ตอบความจริงไหมครับ
ความจริงก็ได้ครับ
หิวข้าวครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปก็ได้ครับโอเคค่ะ
<chuckles> คุณไม่ได้เลี้ยงผมไหวเหรอครับกลัว
กิน
ว่าจะกินของบ้านคุณหมดอะสิกลัวจะไปแย่งของกินคุณเอาเดี๋ยวคุณจะไม่ได้อุดมสมบูรณ์
อ๋อปกติมินกินข้าวแค่3ช้อนเองครับ
3ช้อนโต๊ะเหรอครับ
3ช้อนโต๊ะนี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับปกติผมก็กินวันละ3อะครับเหมือนกัน
ครับ 3ช้อน
3กะละมังมั้งครับ
<chuckles>
มา
อ๋อ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ
พอมาเจอคุณแล้วก็ดีขึ้นเยอะเลยนะครับผมยิ้มได้แล้วเลยจากที่ผมหน้าบูดหน้าบึ้งตอนนี้ผมยิ้มได้แล้วครับ
ยิ้ม ยิ้มอีกทีนึงครับ
ยิ้มแล้ว อืม เออ
ฮะ
ลืมเลย
ครับ
ลืมคืนเงินคุณเลยมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วอะนี่ครับเจ้าหนี้
ครับ